แม่สอดไก่ทอดที่ใหญ่ขนาดนี้ ไก่ทอดที่ชิ้นบ้อมขนาดนี้ และไก่ทอดที่ทอดใหม่ๆร้อนๆแบบนี้ โอ้ยร้อน คือร้านไหนในแม่สอด ลองคอมเมนต์มาทายกัน แม่สอดชี้เป้าวันนี้แนนพามาร้านไก่ทอดซารีฟ๊ะห์หรือไก่ทอดอิสลามนั่นเองไหนใครทายถูกบ้าง แต่ทายถูกทุกคนแน่นอนอะเพราะไก่ทอดร้านเนี้ยเขาเป็นขวัญใจคนแม่สอด อยากกินไก่ทอดก็ต้องมาร้านนี้เลยจ้าขายดีขนาดไหนก็ขนาดที่ทอดวันเป็น100 กิโล แล้วขายหมดทุกวันนะคะ ไก่ทอดอิสลามที่ขายดีขนาดเนี้ยเพราะเขาทำสดใหม่ทุกวัน รสชาติอร่อยหอมเครื่องเทศเป็นเอกลักษณ์ไม่มีใครเหมือนจริงๆ แล้วแถมชิ้นยังใหญ่ด้วย ยิ่งตรงหนังไก่นะ แนนว่าหูยแบบมันเด็ดมาก นอกจากไก่ทอดแล้วอ่ะเขามีกับข้าวขายด้วย ใครที่คิดถึงความอร่อยนี้รีบมากินเลยนะ ตอนนี้เขามีถึง 3 สาขาเลยจ้า สาขาแรกอยู่ตรง 3 แยกถนนอิสลามบำรุง สาขา 2 อยู่ถนนศรีพานิชทางไปโรงพยาบาลแม่สอด สาขา 3 โรงพยาบาลแม่สอดตึก OPD ชั้น 6 ค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตามแม่สอดชี้เป้าเพื่อไม่พลาดของดีร้านเด็ดในแม่สอดนะคะ